ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ ไหน อยู่ที่ไหน
บ้าน
ไม่ใช่ สถานที่ดิ
อ๋อ อะไรวะ
เราอยู่กันที่เนินมะปรางค่ะทุกคน ซึ่งเราก็ได้บ้านที่ยูทูบเบอร์ต่างชาติเนี่ย มาพักกันด้วย บ้านคุณป้านะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวให้ดู เนินพรุ่งนี้เช้าละกัน เขาเล่นน้ำกันสนุกสนานเบอร์ กะเพราหมูสับหนึ่ง สอง สาม แอนกะเพราเนื้อหนึ่งค่ะ
อันละ2 บาทเราก็กินไปแล้ว อัน5 บาทเราก็กินไปแล้ว
อะไร20 บาท
เอา
20 บาทหมดเลย เป็นไง มันยากกินขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยอันนี้ดีกว่าอันเยอะเลย แบบหอมเลยอ่ะ
อืมค่ะ พอละ
รีบชิมก่อนนะถ้างั้นจะเสียใจ
ทำไม
พรุ่งนี้เราซื้อกลับบ้าน
เป็นไง สิ่งที่อยากกินมานาน
ร้านเขานั้นเรียกว่าแมงวะเพราะดื้อมากเลย อร่อยใช่ไหมกินให้หมดเลย
อะไรนะพวงคามกับพวงเศษ อย่างสวยเลยอะ แค่ปีนึงมันออกทีเดียวแต่พวงคามมันออกบ่อยอยู่ จะออกแล้วมันเหมือน เต็มหน้าบ้านป้าไปเลย
อ๋อ
เขาก็จะมาจอดถ่ายรูปขึ้นบนปล่อยให้ขึ้นบนหลังคาออกแดงเถือกเลย
น้องไก่ น้องไก่อยู่ตรงนั้น
ชมพู
อันนี้ไอ้กุ๊กไอ้กุ๊กกับไอ้ไก่
กุ๊ก
กุ๊ก
น้องกุ๊ก
อันนี้ไอ้ชมพูแม่เขา
น้องกุ๊ก อุ้ย น้องไก่และน้องกุ๊ก
แมวชื่อไก่
เลิกเล่นแล้ว ค่ะแล้วก็รอเข้าห้องน้ำ ติ๊กก็รอด้วยกันติ๊กเข้าน้ำได้แต่ว่า รอ นี่ค่ะเราก็ลงมากินข้าวกัน นี่นะคะคุณป้ามีข้าวไข่เจียวค่ะ และข้าวต้ม เป็นไงบ้างอร่อยไหม อร่อย ปิดแล้ว
หมดไปไหน
ไม่ไหววะ
จริงเหรอ
ที่พูดวันนั้นเหรอ ที่บอกเมื่อเช้านะ
ขอมาหมอยนะ มาหมอยาก ทำไมหมอยหนูมันเปลี่ยนไปหมดเลย
จำไว้ถ่ายรูปไว้
เดี๋ยวไปว่ามาทำอย่างนี้จริงไม่ทำก็ จริง
ยังไม่ยากเลย
ง่ายเลยแค่ตื่นมาหมูสับ
หมู
ถูกใจ
แรก เดินไปเลย
คุณป้าเอามะม่วงมาให้กินด้วยนะคะเนี่ย อร่อยมาก <laughs> อร่อยมากใช่ไหม
เพชรบ้านลาด
อร่อยครับ
คุณป้าน่ารักมากๆนะคะ อาหารก็อร่อย ถึงแม้จะเป็นเวลาสั้นๆก็น่าประทับใจมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ ใครที่สนใจ ติดต่อเบอร์โทรนะคะ บ้านหลังนี้นะคะทุกคน
ไม่นวดเลย
กลับแล้วค่ะทุกคน ห้องพักก็คือดีมากๆ
อย่าลืมโพสแบงค์อย่าลืมโพสแบงค์อย่าลืมโพสแบงค์
คือวิวก็จะสวยมากเพราะว่าหน้าห้องก็จะเป็น เนินปัง ไปแล้ว
ไม่ เขาไม่มีรูปที่แบบว่าติดกับบ้านนี้เลย อ๋อ นี่คือ
โหกระจกแบบ
ใช่วัดไหม
โครงการพิษณุโลกวัดร่มเย็น วัดบ้านมุง ว้าวทุกคน
ก็ที่เขาปีน
สวยมาก
ไม่เคยไปเหรอ
อันนี้มาช้าก็มีนะ
ว้าว ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดนะคะทุกคน ซึ่งจะเป็นถ้ำใต้ เนินมะปรางนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา8โมงนะคะ แต่ว่า อากาศร้อนมาก อากาศร้อนมากๆ ทุกคน ที่นี่นะคะเป็น ถ้ำแล้วก็เป็น วัด แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็คือเนินมะปรางนะคะ โดยถ้ำนี้นะคะ ชื่อว่าถ้ำนาง12นะคะทุกคนให้มาหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนก็คือร้อนมากจริงๆนะคะ โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อยากแนะนำทุกคนนะคะว่า ให้มาหน้าหนาวกันนะคะทุกคน หน้าร้อนก็คือร้อนมาก ให้มาหน้าหนาว หรือไม่ก็หน้าฝน เพราะว่ามันร้อนจริง นี่แค่8โมงนะเนี่ย ร้อนมากๆ